เราเรียนรู้ด้วยงานการฝึกหัด เราปฏิบัติเพื่อหวังทางศึกษา หาเลี้ยงชีพเพื่อชีวิตพัฒนา ใช้วิชาเพื่อบริการงานสังคม Learning to do Doing to learn Learning to live Living to serve พิทักษ์สิ่งแวดล้อม เพียบพร้อมคุณธรรม เลิศล้ำวิชาการ นำงานสู่ประชา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่น สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการการเลื่อนระดับสมาชิกอกท และสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกอกททุกท่านครับ กับผมนายธวัชชัย สละใจ กำลังศึกษาอยู่ ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาพืชศาสตร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีขอนแก่น กับผมมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะได้นำเสนอการพูดในที่ชุมชนเรื่อง การปลูกข้าวโพดราชินีทับทิมสยาม หรือข้าวโพดหวานสีแดง เรื่องการปลูก ปลูกเหมือนข้าวโพดหวานปกติทั่วไป แต่ข้าวโพดหวานสีแดงนี้จะไม่ชอบหน้าฝนที่มีช่วงฝนตกหนักตลอด เพราะอ่อนแอต่อความชื้นสูงๆมากกว่าพันธุ์อื่น แต่ก็มีเกษตรกรบางคนนำไปปลูกช่วงหน้าฝนและได้ผลผลิตดีด้วย ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับวิธีการปลูกด้วย ทั้งนี้ในช่วงอายุ 45-50 วัน ต้องหมั่นตรวจดูการระบาดของแมลงอีกครั้ง โดยเฉพาะหนอนเจาะลำต้น เพลี้ยอ่อน เพลี้ยไฟ หากพบระบาดให้จัดตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร พร้อมใส่ปุ๋ยสูตร 46-0-0 ในอัตรา 10-15 กิโลกรัมต่อไร่ ในการปลูกข้าวโพดนั้น ต้องจดวันที่ข้าวโพดออกไหมด้วย และในช่วง 50-65 วัน ให้หมั่นเดินดูแปลงเป็นพิเศษ โดยเฉพาะหลังจาก 20 วันหลังออกไหม สามารถเก็บเกี่ยวได้เลย เน้นย้ำว่าที่ระบุให้ 20 วัน เพราะวันออกดอกของข้าวโพด จะเปลี่ยนแปลงได้ 1-2 วัน ขึ้นอยู่กับฤดูกาลกับช่วงแสงโดย 65 วัน ที่ระบุเป็นค่าเฉลี่ยสำหรับใช้เป็นแนวทางในการวางแผนการปลูก เพราะเป็นได้อย่างมากไม่เกิน 2 วัน ส่วนกรณีที่ให้นับ 20 วันหลังข้าวโพดออกไหมแล้ว เพราะข้าวโพดหวานจะมีน้ำหนักดีและรับประทานได้ที่ 20 วันหลังออกไหม ถ้าเก็บช้า ความหวานจะลดลงอย่างที่เห็นได้ชัด และทำให้ราคาตก สุดท้ายนี้กับผมขอขอบคุณท่านคณะกรรมการและสมาชิก อกท.เป็นอย่างยิ่งขอบคุณครับ